ผู้ชมครับเมื่อรุ่งเช้าของเมื่อวานที่ผ่านมานี้นะครับมีกลุ่มคนร้ายจำนวน 6 คนนะครับได้ไปปล้นมินิบิ๊กซีในพื้นที่อำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีนะครับล่าสุดนะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้ทั้งหมดแล้ว 6 คนครับ จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมานะครับเวลาประมาณ 2:20 น.ได้มีคนร้ายจำนวน 6 คนปิดบังใบหน้าพร้อมอาวุธปืนขับขี่รถจักรยานยนต์ 2 คันทำการปล้นทรัพย์ภายในร้านสะดวกซื้อมินิบิ๊กซีสาขาปานาเระจังหวัดปัตตานีนะครับโดยได้ทรัพย์สินเป็นเงินสดไปจำนวน 4,492 บาทหลังก่อเหตุนะครับก็หลบหนีไปก็ได้ทำการปล้นโทรศัพท์มือถือจำนวน 4 เครื่องจากชาวบ้านขณะยืนอยู่ริมถนนในพื้นที่บ้านน้ำอำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีนะครับล่าสุดนะครับพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ก็ได้สั่งการให้พลตำรวจตรีสันทัศน์เชื้อพุทธตาลผู้บังคับการภูธรจังหวัดปัตตานีพันตำรวจเอกประยงโคตรสาขานะครับรองผู้บังคับการภูธรจังหวัดปัตตานีเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสอบสวนร่วมกันติดตามคนร้ายจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับจนกระทั่งเจ้าหน้าที่รู้แหล่งกบดานของกลุ่มคนร้ายดังกล่าวจากนั้นนะครับก็ได้มีการวางแผนก่อนทำการปิดล้อมบ้านเลขที่ 85 ถึง 87 ตำบลตะลุบันอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีแล้วก็ได้ทำการแสดงตัวแล้วก็จับกุมคนร้ายก่อเหตุได้ทั้งหมด 6 คนจากการตรวจสอบนะครับผู้ก่อเหตุ 6 คนนั้นเป็นเยาวชนอายุ 14 ปีจำนวน 4 คนและอายุ 16 ปีจำนวน 2 คนนอกจากนี้นะครับทางด้านเจ้าหน้าที่ก็สามารถตรวจยึดรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุจำนวน 2 คันอาวุธปืนลูกซองไทยประดิษฐ์จำนวน 3 กระบอกนะครับพร้อมด้วยกระสุนปืนและเสื้อผ้าที่สวมใส่ในขณะก่อเหตุและสามารถยึดทรัพย์สินเงินสดและโทรศัพท์มือถือจำนวน 4 เครื่องที่กลุ่มผู้ก่อเหตุปล้นเอาไปเบื้องต้นนะครับกลุ่มเยาวชนผู้ก่อเหตุทั้ง 6 คนนะครับได้ให้การนะครับว่าจะนำเงินไปซื้อยาเสพติดมาเสพและเตรียมเงินบางส่วนหลบหนีคู่อริที่มีเรื่องกันโดยจะหนีออกจากพื้นที่แต่ถูกจับได้ก่อนหลังจากจับกุมนะครับทางพนักงานสอบสวนก็จะดำเนินการสอบปากคำกลุ่มเยาวชนทั้ง 6 คนร่วมกับสหวิชาชีพและอัยการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปส่วนเรื่องคดีนะครับทั้งหมดก็เป็นเยาวชนก็จะดำเนินคดีขึ้นศาลเยาวชนพร้อมฝากให้กับผู้ปกครองช่วยกันดูแลบุตรหลานของท่านนะครับเพื่อไม่ให้สร้างความเดือดร้อนหากผู้ใดพบเห็นเยาวชนที่กำลังมั่วสุมขอให้แจ้งมาอย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ทันทีเลยครับ